สวัสดีครับ ผมปลื้มอีซูซุนะครับ จาก Isuzu Motor ชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมนะครับผม Hi-Lander นะครับเกรด ZP นะครับ 1.9 นะครับ ลูกค้าเนี่ยตกแต่งล้อนะครับเพิ่มเติมนะครับ เป็นล้อ Hamer นะครับผมรัดด้วยยางนะครับ BF Goodrich นะครับ ขนาด 265/70 นะครับ ขอบ 16 นะครับผม โดยรวมเนี่ยรถสีเทานะพอใส่ล้อดำเนี่ยดูมีมิติมากนะสวยงามดุดันมากเลยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมก่อนเลยดีกว่าไป ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเกรด ZP แบบนี้นะครับผมคันนี้นะครับใช้เงินเริ่มต้นเพียงนะครับ 79,000 บาทนะครับผ่อน 13,000 บาท 84 งวดนะครับผมสำหรับ ZP เนี่ยได้แบบนี้เลยนะครับผมได้ล้อชุดนี้เลยนะครับแบบนี้ทุกอย่างนะครับผมหรือว่าท่านใดเนี่ยสนใจเป็นตัวอื่นรุ่นอื่น LDA หรือเกรด Z เกรด M นะครับยังไงก็ลองทักคุยกันก่อนครับเดี๋ยวปุ้มเสนอโปรโมชั่นดีๆให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงนะครับผมอีซูซุกับเซลปื้มนะครับเพจ Facebook นะครับหรือว่าเบอร์โทร 0927258844 นะครับยินดีให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ